วันนี้พามาดูงานต่อเติมหมู่บ้านศุภาลัยพลีโม กาญจนาภิเษกพระรามห้ากันครับ หน้างานที่นี่เราใช้เข็มไมโครไพไอสิบแปดนะครับ เข็มด้านหน้าเป็นหกเหลี่ยมรับเสาลงรถกว้าง ยี่สิบ ตารางเมตร ด้านข้างเราปิดกั้นด้วยระแนงสีขาวนะครับ สวยงามสบายตา private มาก ๆ ตัวนี้ใช้เป็นสีขาวนะครับ Mercury Silver ของ ที โอ เอ Four Seasons ราคาที่เราส่งให้ลูกค้านะครับ ก็รวมงานเก็บสีทั้งหมดแล้วเนาะ งานเก็บสีเนี่ยเราจะเก็บรอบบ้านทุกส่วนที่เราทำเลอะเลยนะครับ ด้านหน้าตกแต่งแบบสไตล์นอร์ดิก เป็นซุ้มทางเข้าเข้าห้องครัวนะครับทำให้ดูมีกิมมิค ที่นี่เราจะใช้เป็นอลูมิเนียมสีขาวนะครับ ติดรูปฟักกระจกสีดำ ที่เห็นเป็นเหมือนไม้นี่เป็นงานเขียนด้วยมือนะครับ เป็นทาสีลายไม้เทียมด้วยมือ ลูกค้าอยากได้เป็นสักทอง ตัวนี้ผมเขียนกับมือเองเลยนะครับ วัสดุกุโครงเหล็กปิดหน้าด้วยสมาร์ทบอร์ดนะครับ ระแนงด้านหน้าทำจากไม้เทียม หน้า สาม นิ้ว เอส ซี จี ทำสีโปร่งแสงหน้างานครับ งานภายในโทนสีขาวปูกระเบื้องสุดหลังคาทำให้การทำความสะอาดทำได้ง่ายมาก เคาน์เตอร์ปูนแบบ built-in ปิดทับหน้าด้วยกระเบื้องลายก่ออิฐ กระเบื้องเคาน์เตอร์กับกำแพงเป็นสีเดียวกันทำให้ดูเนียนตาเข้าธีมมากๆ ในงานออกแบบหรือว่าในงานดีไซน์นะครับ ถ้าเป็นห้องห้องห้องเดียวนะครับ ไม่ควรจะเกิน สาม สีนะครับ ทุกอย่างควรจะลงตัวอยู่ภายใน สองถึงสาม สีเท่านั้นนะครับ พิเศษนิดนึงตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์ที่อยู่ตรงกลางนะครับ เราจะต้องเข้ามุมเป็น สาม คิ้ว ต้องใช้ช่างที่ชำนาญการมากๆนะครับ ตัวปล่องดูดควันเราเจาะขึ้นบนหลังคานะครับ ที่นี่เป็นหลังคาไวนิลเราแปลงเอานะครับ
งาน
พื้นที่นี่เป็นกระเบื้องลายไม้นะครับ ตัดสีมากๆกับสีขาวนะครับ สวยงามเนียนตามากครับ หลังคาทั้งหมดเป็นสีขาวด้านนะครับ ยี่ห้อ ที โอ เอ นะครับ ชื่อนี้ไว้ใจได้ครับ ส่วนพื้นเราแยก step ให้ลูกค้านะครับ เป็นส่วนเปียกและส่วนแห้ง ด้วยการลดระดับส่วนเปียกลงไปนะครับ หลังคา พี ยู สีขาวเข้ากับงานกระเบื้องมากๆนะครับ นี่หน้างานเราก็เก็บทำความสะอาดรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยราคาจบอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท เพื่อนๆมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ